สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกทีกับความรู้พระเครื่องเกี่ยวกับเหรียญหลวงพ่อภาษีนะครับ วันนี้จะมาให้ดูพลาสติกหลวงพ่อภาษีนะครับ นี้เป็นรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกหลังสวัสดิกะนะครับ สร้างปี 2495 เป็นวัตถุมงคลชุดแรกสุดเลยครับ ที่ออกที่ วัดหลวงพ่อโอภาสีอย่างเป็นทางการนะครับ เป็นวัตถุมงคลที่สากลชุดแรกสุดนะครับ ก่อนเหรียญโลหะทั้งสิ้นนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับสร้างจาก เนื้อพลาสติกญี่ปุ่นนะครับ ก็ เหรียญเนี่ย จะมี2พิมพ์นะครับ คือพิมพ์หลวงพ่อภาษีนะครับ แยกเป็นพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็ก แล้วก็ มีเศียรนะครับ เศียรพลาสติกนะครับ เนื้อเดียวกัน แล้วก็จะมีพวกแผ่นคาถาแล้วก็อื่นๆนะครับ ก็มีเยอะเลยนะครับที่เป็นพลาสติกนะครับ ส่วนที่สากลนิยมนะครับ ก็ รูปหลวงพ่อภาษีกับเศียรนะครับ ซึ่ง ถ้าในลักษณะของเศียรเนี่ยจะแพงกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นของหลวงพ่อภาษีเนี่ย ราคาก็จะ ถูกกว่าเศียรหน่อยนะครับ เพราะว่าหาได้ง่ายกว่า พลาสติกหลวงพ่อภาษีก็ ลักษณะของพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกโบราณนะครับ ก็ ลักษณะของพลาสติกจะ ที่ลักษณะไม่ได้ใช้เนี่ยจะมีความมันวาวนะครับ แต่ถ้าใช้แล้วเนี่ยก็จะมีรอยขีดข่วนเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็เสียงก็ที่อย่างที่บอกนะครับ ว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ถ้าเสียง ดัง กลิ้งก็แสดงว่าแท้นะครับนะ ลองดูนะฮะนะ เนี่ยฮะ เสียงต้องกลิ้งใสนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่สีขาวนะครับ แล้วก็ ข้อควรระวังนะครับนี่ครับ หลังสวัสดิกะนะครับ หลังสวัสดิกะ ก็ เล่นหากันสากลนิยมนะครับ รุ่นนี้จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ทันก็เป็นหลังเสมานะครับ ก็เดี๋ยวไว้วันหลังนี่จะหยิบมาให้ดูอีกทีนะครับ นี่นะครับ รอยหักนะครับ รอยหัก แบบนี้นะครับ หักช่อนะครับ ของเก๊เนี่ย จะเป็นคล้ายๆกับเป็นรอยถอนนะครับ ไม่สวยนะครับนะ รอยหักชัดเจน พลาสติกเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยที่ผม แบ่งให้กับ เพื่อนๆได้บูชาเนี่ยหลายๆคนเลยเนี่ย แม้กระทั่งคนต่างชาติเลยเนี่ย ผมจะเน้นย้ำเสมอเลยนะครับว่า พลาสติกห้ามเอาไปเลี่ยมนะครับ เพราะว่าคนที่เลี่ยมเป็นแล้วก็ไม่เสียหายเนี่ยมีไม่กี่คนเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ายังไงจะให้ดีเนี่ย ข้อควรระวังก็คืออย่าให้สัมผัส น้ำยาเลี่ยมเด็ดขาดแม้กระทั่งไอนะครับ เคยมีหลายคนแล้วที่แบบ ก็อยากลองนะก็เลยบอกว่าไปเลี่ยมแล้วก็ เจ้าของร้านทองเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยก็บอกว่า เอ้ยฉันเนี่ยแน่จริงเลี่ยมไม่โดนน้ำยาแน่นอนนะครับ เสร็จทุกรายนะครับเพราะว่า ไม่ใช่โดนน้ำยาโดยตรงแล้วจะย่นนะครับ คือ แค่โดนไอก็ย่นแล้วนะครับ โดนน้ำยาไม่ได้เลยนะครับ อ่อนไหวก็สัมผัสมากนะครับทางที่ดีเนี่ยก็คือควรที่จะ ถ้าเกิดว่าจะแขวนบูชาควรจะใส่ในกรอบสแตนเลสนะครับกรอบเงินกรอบทองเอ้ยกรอบไอ้ตลับสแตนเลสตลับเงินตลับทองไปนะครับไม่ควรนำไปเลี่ยมน้ำยาเด็ดขาดนะครับถ้าเลี่ยมก็ต้องคนที่แบบชำนาญนี่ก็มีไม่กี่คนนะครับที่เลี่ยมเป็นนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาให้ดูตัวอย่างนะครับที่โดนน้ำยาเลี่ยมเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวดูนะครับ เหรียญนี้นะครับ ลักษณะนี่ครับ อันนี้แค่โดนไอนะเนี่ยฟู่เลยนะครับ บางทีนี่น้ำยาหยดไหลมานี่เป็นแบบคล้ายๆแบบ รอย คล้ายๆไหม้ไฟเลยนะแต่จริงๆแล้วโดนน้ำยานะครับเนี่ยฮะดูสังเกตได้โอ้โหแบบ ยับย่นนะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ โอ้โหย่นไปหมดเลยครับ อันนี้คือโดนน้ำยานะครับเสียหายเยอะ นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่รับไปบูชาหรือว่าจะไปคิดทำตลับนี่ทำตลับดีที่สุดนะครับใส่ตลับดีที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าเอาไปเลี่ยมนี้ ห้ามดีกว่านะครับอย่าไปทำเลยนะครับ นี่ครับ ดูรอยนะครับ อันนี้แค่โดนไอนะแต่มีอีกอย่างหนึ่งก็คือโดนน้ำยาโดยตรงนี้ รอยไหม้ตามหยดน้ำยาเลยนะครับนะครับผม นะครับนี่สภาพนี้ก็ โดนแต่มันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เนี่ยครับ เสียงก็แท้หมดเลยแต่มีอีกอย่างก็คือ แบบเลี่ยมไปแล้วไม่มีปัญหาอะไรเลยอันนั้นเก๊นะครับอันนั้นเก๊สำหรับคนที่แบบว่า ไม่ใช่ร้านที่เลี่ยมแบบชำนาญนะแล้วเลี่ยมไปแล้วไม่มีรอยย่นแบบนี้เลยนี่เก๊แน่นอนนะครับ 100% เลยครับผม ครับผมก็ข้อควรระมัดระวังนะครับก็คือเหรียญพลาสติกหลวงพ่อภาษีห้าม เลี่ยมโดยใช้น้ำยาสัมผัสแม้แต่กระทั่งโดนไอโดยเด็ดขาดนะครับ ครับผม ครับขอบคุณมากนะครับ